เปิดอายุ แมท ภีรนีย์ หลังงานเข้าเป็นนางเอกถูกโยงเป็นมือที่ 3 อั้มไฮโซพก กลายเป็นข่าวใหญ่รับปีกระต่าย 2566 เมื่อมีข่าวลือว่านางเอกซุปตาดัง อั้มพัชราภา ส่อแววเลิก ไฮโซพกแถมยังมีคำใบ้ว่ามือที่ 3 ของไฮโซพก นั้นเป็นคนในวงการบันเทิงที่หากเอ่ยชื่อไปต้องรู้จักเป็นอย่างแน่นอน และในเวลาต่อมา แมท ภีรนีย์ นั้นก็งานเข้าหลังกลายเป็นนางเอกสาวที่ถูกโยงเป็นมือที่ 3 ระหว่าง อั้ม พัชราภาไฮโซพกก่อนผู้จัดการจะออกมาเปิดปากยอมรับจับมือจริง แต่แค่ทักทายเพราะมันเป็นงานปาร์ตี้มีการเต้นจับมือทักทายแต่ไม่ได้มากกว่าพี่น้องแน่นอน อีกทั้งขอย้ำว่าสัมพันธ์กับทายาทโบนันซ่า เขาใหญ่ สงกรานต์เตชะณรงค์ยังเหมือนเดิม และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุ แมท ภีรนีย์ หลังงานเข้าเป็นนางเอกสาวที่ถูกโยงเข้าเป็นมือที่ 3 อั้มพัชราภาไฮโซพก โดย แมท ภีรนีย์ ปัจจุบันมีอายุ 33 ปี ซึ่งต้องบอกว่าเธอนั้นอายุน้อยกว่านางเอกซุปเปอร์สตาร์กว่า 10 ปีเลยทีเดียว